แนะนำตัวไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ภาษาจีน
ให้เพื่อ
จ้าจ้า 好
เพื่อเกิดสงครามโลกที่ที่สามนี่
我叫ปิยวันตั้งจิตอภิชัย
เฮาสิเข้าทางไหนทางจีนก็คือทางฝรั่งทาง
นะ
พอแล้ว
อ่า
เดี๋ยวจีนกับเกาหลีคุยกันไหม
เอาเกาหลีแนะนำตัวเกาหลีมาที่นี่
ฝรั่งกับจีนเฮาสิเข้าทางไหน
อ่า
มา
บัดนี้
ยาซีโย
เออ
อธิวัตจุเซโย
เออ มาเด้อครับกินเหล้าของผม
ไอ
แกกิน
เบอร์เกง
อืม
มากินแล้วเขา
บ้านผมอยู่ไทยแลนด์กาฬสินธุ์
ฮุนได
อืม
CNC จูเซโย
เข้าทางจีนน่ะเว้ยเนาะ
สวัสดีครับผมบรรยากาศอยู่คอกหมูครับผม วันโจทย์นะครับครั้งแรกนะครับผมนี่ นี่ครับบ้านน้องอัพครับผมเดี๋ยวเจ้าของบ้านเขาตอนนี้ เก็บบรรยากาศบ้านเห็นชมก่อน นี่ครับ มีแต่ภาพใหม่ครับผมที่ไปทำเมนูย่างๆครับผมพอดีได้หมูมาสู่น้องเขาย่างอยู่ครับนี่เพอน้องเขาเฮ็ดเลี้ยงหมูครับเลี้ยงหมู ครับ ปิดปิดเพลงของจังหวัดนะน้องบิวครับ
จ้า
ปิดปิดเพลงของจังหวัดนะ
ไอซีโอ
นี่ครับเจ้าของบ้าน
เพลง
น้องอัพครับผม
ครับสวัสดีครับ
อัพบรรจวดฉายาอิหยังวะครับผม
ครับ
คนที่หูจักหลายๆ
เอาถูกขวดครับ
อาสุขวดไม่อยากอาสุไป
นี่ครับ เจอกันครั้งที่สองนะครับนี่น่ารักมากเลยได้ตามมาเล่นด้วย
ครับ
นี่ครับเจ้าของ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ทางนี้ครับที่
อ่า
อันนี้เจ้าของบ้านอีกคน
อืม
ว่าแม่นเจ้าของบ้าน
บอกกำลังจิตแต่งเนาะครับเนาะเดี๋ยวมาผูกแขนให้เบิ่งน้องบิวครับผมน้องบิวอยู่ข้ามอุดม
เออ
ที่ไปงานผูกแขนพอเอาเมียเนาะ อันนี้คือน่ารักนะครับนี่
โอ้ยนี่คือน่ารักเลย
โอ้โหพี่น้องหยังเกาะ
ต้องเมาอยู่ในต้องเมาใน
น้องอย่างน้อง
น้องฟอน
น้องฟอน
ฟอน
นะน้องฟอนครับผม
อืม
จอดฟอนบอก
จันฟอน
สาวบ้านนี่บ่สาวบ้านโจทย์บ่นี่
จอดฟอน
สาววัดขมวง
คำวงบ่
อืม
สาวคำแคน
อืมสาวขับแค้น
เฮ็ด มันคำแค้นมันคำแค้น
ทางบ้านไอ้ตัวนี้แหมหมู่เดียวกันตัวนี้
เฮ็ดหยังกับมันน่าเกลียดหรอกคนน่า
จ้า
ว่าอยู่
รัก
ครับผม ตอนนี้เขากินเนื้อย่างกันครับผม
ครับผม
มาครับผมสูตรบรรโจทย์ครับผมเชฟไอ้เพื่อนท่านจะให้ออกกล่องช่วงนี้โอ้สามสันย่างดีเลยตัวครับนี่เดี๋ยวจะลองเบิ่งแจวหมูทางนี้ครับผม มักบ่ครับนี่
มัก
มักอยู่นะครับเนาะเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนมักน้ำครับผม
โอ้ได้เอิ้นกูมันเนาะกูเฮ็ดเป็น
เอินมาเลยครับผมผู้ใดเฮ็ดฝีมือแจ่วแซ่บๆเอินมาเลยครับ
เนาะ เออเอิ้นดีกว่า
เออ
อันนี้บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อเดะ
จัดไปครับนี่โอ้ย่างในฝีมือตัวนี้ย่างไปเรื่อยๆเลยแจ่วตรงนี้คนเฮ็ดเด้อนี่ใครสิเฮ็ดครับ
เราเฮ็ดก็ได้
แม่น
จับปูจับปลาไปมันก็แซ่บเองมันแหละเนาะเราจะซิมเอา
เลยครับจัดเลย มันๆผักบ่ได้ปลูกไว้บ่ครับรถนี้
มีอยู่ครับมี
มีบ่นี่เด้คนสิตำแจ่วออกมาล่ะ จัดเลย
เดี๋ยวบิวตามเอง
โอเคครับผมอู้ยอบมักหอยคือกันพร้อมครับผม
จากเบียร์ยาเทลง
มักแต่เด้นี่
ต้มเป็นยังล่ะ
อืมเนาะนี่ตำบักหุ่งว่าซั่น
ต้มบ่ ตามก็ได้ล่ะภาษาบอกหุ้งสื่อ
นี่เรามีน้ำจิ้มอยู่เนาะต้มก็ได้อยู่เนาะ
เดี๋ยวพวกครัวซิมได้เลยซิมก่อน
แม่น เดี๋ยวนะครับเอาน้อยซั่นจัดเลย
จริงวะ
หมักใส่หยังนะครับลืมตัวท้ายตอนหมัก
จังหวะ
<laughs> ยังว่าว่าซะโอ้ย
ใส่ชูรส
คือวางสันเนาะที่
ผงชูรส
ใส่ชูรส
นี่โอเค
หลายๆในการเลย
ใส่ชูรส
มาครับพริกประมาณนี้เดี๋ยวเราแกะกระเทียมลง
ลงไป
อืม
โอ้อยู่นี่กระเพาะครับผม นี่ต้องปลูกไว้จั่งซี้ล่ะอยู่ครัวครับผม
นี่ล่ะสังคมเมือง
ครัวดีเด้ครับนี่ครบเลย เดี๋ยวมายามบ่อยๆครับผม
หาอยู่ในการได้แล้ว
โอ้โหสุรสก่อนต่ำคือผมเลยครับผมรับรองแซ่บนัวแน่นอนเมนูสูตรนี้
อืมจะเข้า
ถึงท่านนี่ ห้ามให้มีดเข้าเมียฟันหัว
มันสิฟันกันติ
ระวังเมียเปิ้น
เออ
เมียนบ่สิฟันผัว
มีแต่เมียเหรอฟัน
กินเราเก่งอายเพิ่นว่าอยู่นี่เลยห้ามเฮ็ดให้มีดเขาครับผม สูตรนัวๆรอเบิ่งครับเตรียมบักนาวกัน
ใส่เบิดนี้มันสิบ่
ได้สองขวดแล้วดิ
บัดตายติล่ะใส่ไปหลายๆเลย
น้ำตาลลงไปแล้วครับผม
มีซาวงหลักมีแต่ซ้ำนี่แหละกับเกม
เปรี้ยวหวาน น้ำปลา
แต่เป็นหมู่เดียวกันบ่กับน้องนิว
รุ่นเอื้อยปีหนึงแต่ว่าบ่เคยเอิ้นเอื้อยดอก
บ่ แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดกับข้าวแซ่บคือกันเดะตำพวกจั่งซี้นี่โอ้มักเฮ็ด
อืม เมามานี่อย่าให้มันเมานะ number one เด้นั่น
อืม
แต่ว่าก็บ่เคยเอิ้นเอื้อยเทื่อดอกว่า
เป็นหยังคือบ่เอิ้นเอื้อย
มันก็สนิทกันเนาะ
รุ่นรุ่นเดียวกัน
เป็นอยู่บ่บิวเป็นอยู่บ่นี่
มันสนิทกันแหมแบบจักสิเอิ้นจั่งใดเนาะ
แม่น
เสียบเด้ออย่าให้เสียทางสาวไทยเด้อ
นี่
สาวสาวเทศน่ากินแซ่บไปเด้อ
เอานี่ทำนี่
นี่ครับเรียบร้อย
ก่อนก็ได้
เดี๋ยวไปชิมเลยเนาะ
เรียบร้อย
การแล้วนี่
ใส่ผักอันนี้นะ
ครับสุกบ่พี่เอาดีก่อนให้มันแหมๆจั่งแซ่บโอ้ยมันทันได้สุกอยู่นี่ใจเย็นๆใจเย็นๆครับผมต้องให้มันมีแบบใหม่ๆจักหน่อยจั่งซี้
เพราะว่ามันเป็นมัน สุกหลายบ่แซ่บเด้อหมูนี่ ต้องพอหวานๆ
บ่
เออ
จักแหล้วเอาสูตรพี่ก็ได้ล่ะอืมเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เอาพอ
อืม
ต้องขอบคุณพี่ชายเนาะพี่ชายของพี่เล่ครับก็ซื้
ครับพี่เล่พี่เล่
อย่างให้แล้วก็ไป
พี่เล่เขากล้องเลย
ไปซื้อหมูให้พร้อม ธรรมดาน่ะสิเอาหมูอยู่คอกนี่เด้นี่
สวัสดีครับ
เอาซิมก่อนเลยครับผม
ครับ
ซิมก่อนเลยหนึ่งคำเร็ว
ใส่แว่นนะครับ อายคน
เร็วเร็ว มันจิจืดจางบ่ได้มักแบบใดครับผมน้ำจิ้ม
อืม
นี่เห็นแนะนำน้ำจิ้มแบบนี้แซ่บอีหลีย่างหมูใดก็แซ่บแต่ว่าลองเอาบ้านๆเมียเฮ็ดเด้อนี่เอาลอง
ผมคุยก่อน <laughs> ในหมอ
เอาให้โอ้ยไอ้เตี้ยวไห้เนาะเอาซี่โครงเลยนี่
อืมตัวแสบ
ครับมีซี่โครงกับสามชั้นครับมื้อนี้
พี่วิวเอาเลย พี่วิวจัดมา
เอาเอาน้ำจิ้มให้
มาฝาก
เออ
เจ้าของ
เป็นไงครับ
น้ำจิ้มอ่ะ
อืม
บ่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 ดีหัวแตกเลยเขาวางข้าง
แซ่บครับ
โอเคครับผม
แซ่บแห้ง
เดี๋ยวลองเองเดี๋ยวสิรู้เดี๋ยวขอเป็นสามชั้นนะครับผมอืมบ่ดีเลยย่าง
อืมเป็นตะเผ็ด
คุยเอาเลยเด้ เขาให้จิ้มแต่ว่าสายตายผมมันต้องคุยครับผมอืมได้อยู่
เราเลย
แซ่บเว้ยเข้มข้นดีทานกับผมแบบซีฟู้ดแบบแซ่บอยู่
แซ่บดีครับ
มักสิแหละอืม
ไม่ได้ตัวหรอกมากินมันเลยมากินมันเลย
แซ่บไปเลยอืมมาให้ลองชิมน้ำ
อืมให้เขาเจ้ากินซะ
มาให้ชิมกันครับคนละคำคนละคำน้องบิวว่า
มาน้องชิม
น้องฟอนอืม
น้ำกันครับ ตามรอบเลย
คุยคำว่าไง
เจ้าของฝีมือเจ้าของชิม
โอ้แซ่บไปเลยมันจัดจานดีเลยไอ้บอกเลยโคตรจัด
ครับ
อืมอืม
อืม จัดแบบโคตรเลย
น้องฟอนไป
โอ้เจอคนสวยแล้วที่นี่
พี่สบายค่อยเด้
โสดอยู่บ่ครับนี่
โสดค่ะ
โสดพร้อมโอ้โห
อื มคนอย่างคืองามแต่
ว่าเบิ่งสิว่างได้ไหม
โอเคครับผม
บ่มีผัวค่ะ
พี่เล่เด็กคนอย่างเอินพื้นอย่างมาซิมน้ำ
พี่เด้พี่เด้
อืม
ท่านพี่อรินทราชมาแน่มาเข่ากองแน่
อันนี้ครับสูตรอเมริกันมามาเมื่อกี้นี่ฟันเพลงอาจจะเข้านะบิว
ไม่บึ้มบึ้มนะ
ส่วนอเมริกันเล่นใหม่บึ้มๆที่เพิ่นเสริมมาให้เรื่อยๆเลยครับผมแน่นอนเลย อย่างก็ไม่ใหม่
รอบนี้เป็นแต่แซ่บ
นี่ก็ดูอ่อนพร้อมอืมเดี๋ยวลองเบิ่งครับผมโอ้แต่ว่าน้ำจิ้มนี่บ่สนใจเลยครับว่ามันสิแซ่บกับเนื้อย่างแต่ว่าน้ำจิ้มหมูใหม่ต้องนี่ส่วนน้องบิวครับผมเข้มข้นอีหลีแต่ปิดกล้องนี่อาจจะเพิ่มบ่นี่เนี่ยเฮ้ย
ค่ะค่ะ
อืมนัวมากเฮ้ยอเมริกันแบบใดนี่ครับผม ไฟลุกอีหลีครับผม <laughs> สุดยอดครับ อย่างง่ายอย่างน้อยครับผม แต่มันแซ่บตามสัตว์วิธีกันหนูว่าเขามีเมนูเด็ดของอีสานบ้านเขาครับผม
เหมือน
อุ้ย
เขาเอิ้นอิหยังนี่
ในอีขามในขามขว
อืม
สิแต่
อ่ะ
เครียดเขียว
อ๋อ
นี่คนงามๆมันยำได้ครับเบิ่งครับประเด็นนี้
คนงามๆเนาะ
เออ
เจ้าของกิน
มันคือ
ยำมือหนึงกับบ่เบิดได้นี่
แม่นอีหลี
อีดีอมไว้
แต่ก่อนแต่ก่อนเป็นโรงเรียนเป็นผลไม้ประจำโรงเรียนเด้นี่แช่น้ำไว้ยามมื้อเช้า
มือหนึงบ่เบิดอีดี อุ้ยหมูสือหมูสือดำเมละบาท
อัน
แม่นอีหลี
ผมดูดได้ว่าได้ยี่ขามมันผมสิไปผมสิไปเยี่ยวแล้วตอนนี้
เออ
ผมอยากไปเยี่ยวแฮะ
เจ้าของหามอื่นเด้อสิโลคอ
ที่มันตกมา
นี่
มาขาม
เจอคนแบบคือจีนเลยเนาะเขาก็จีนได้
มันที่มันตกมา
เกาหลีคือจีนนี่
ถามถามคนเกาหลีกันน่ะ
เกาหลีครับเกาหลี
这是什么？
เออ
เออ
มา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 
ภาษา
มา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 
ภาษาเกาหลีว่างไหน
ภาษาเกาหลีว่าไงคะ
ภาษาเกาหลีว่างไหน
โอ้น้องก็ว่าอยู่
มาข้าม
ครับ มในอีขามสะดอก
อ่ามาข้ามครับ
เอาเอานี่ครับเก่งภาษาเกาหลีหรืออยากถามภาษาเกาหลีครับ
เอ่อมโกโย
ไหนเข้ามังเลยครับ
มาชิซามาตา
เออ เออ
ไอชอนันไออาจิวัตอิเซโย
เอาลามปะค่ะ
เออโอ้โหคุณต้องพูดเลยไหม
อืม โอ้แน่นอนเลย
เอาฟอนต์ลามกันนะลาม
ไปเฮ็ดหยังคือจังคุย
ชอนัน
อยู่อยู่เกาหลีจักปี
ห้าปีครับ
ว่าได้บ่
ไปทำงานฮุนไดครับห้าปี
โอ้โห
พูดได้หมดครับ
แน่นอนเลย
ครับ
เป็นล่ามดู เป็นล่ามดู
พูดภาษาเกาหลีได้หมด
เวลาเขาไปกินแล้วเขาประทับใจแซ่บคักสดอะ
มาชิตา
อืม
สุโขยสุโขยสุโขยอยู่นี่
แซ่บหลาย โซกอยญี่ปุ่นไว้ญี่ปุ่น
สวัสดีเด้ทักทาย
อายองเซีย
ขอบคุณค่ะมึงสิบ่หอมแก้มมึงสิบ่อ๋อหอม
อะไรนะ
วางไหน
ขอบคุณอะไรนะ
อ๋อต้องให้ผู้หญิงต้องให้ผู้หญิงเว้าจังคือครับผม
ฮะ
เอาอะไรฟอนโอ้เอาอะไรฟอน
ภาษาจีน ภาษาหยังภาษาจีนบ่เช่เช่
คำสมิดา
เกา เออเกาหลีเกาหลี
คำสมิดา
คำสมิดา
อันนี้จีนค่ะ
นะ คำสมิดา
อันนั้นเกาหลี
ต้องพูดออกสำเนียงด้วย
คนเกาหลีกับคนจีน
คำสมิดา
เอาทักทายนะครับ แบบทักทาย
อืม 안녕하세요
你好
อันนี้ห่าวจีนนี่คนละเรื่องแล้ว
เอาทักทายเป็นจีนกันนะครับลองเป็นจีนทักทายเลย
ฮะ
นี่ห่าว
แนะนำตัว
แฟนคลับจีนเยอะอยู่ครับอยู่
ชิปอาชิปี
แนะนำตัวกันนะ
แนะนำตัวไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
ไม่จีนหรอ
ภาษาจีน
ให้เพื่อ
จ้าจ้า 好
เพื่อเกิดสงครามโลกที่ที่สามนี่
我叫ปิยวันตั้งจิตอภิชัย
เฮาสิเข้าทางไหนทางจีนก็คือ
นะ
ตรงนี้แล้ว
ทางฝ ทาง
พอแล้ว
อ่า
เดี๋ยวจีนกับเกาหลีคุยกันไหม
มา
เอาเกาหลีแนะนำตัวเกาหลีมาที่นี่
ฝรั่งกับจีนเฮาสิเข้าทาง
มา
มา
ไหนบัดนี้
ยาเซีย
เออ
อธิวัตจุเซโย
เออ มาเด้อครับกินเหล้าของผม
ไอ
แกกินไหม
เบอร์เกง
อืม
มากินแล้วเขา
บ้านผมอยู่ไทยแลนด์กาฬสินธุ์
ฮุนได
อืม
CNC จูเซโย
เข้าทางจีนน่ะไปดูเสื้อชาติเดียวกัน
ย้ำย้ำเขาตีเออเจ็บข้านี่
เปียบอกแล้วนะ
อันยองฮาเซโย
ก็นะ
ก็แล้วแต่วะเพิ่นพาเข้าทางไหนก็เข้าทางนั้นแหละ
แน่นอนอยู่